ตะกะเอ้ยปลูกให้เอ้ยชาต้นนั่นค่ะ ต้นดอกไม้สีเหลืองนะ
ไป พี่น้อง
ปลูกเฮียงกับกกอัน
คันคลิปนี้ของข้อยหั้นฮอดอันหนึ่งพันไลค์นะข้อยสิอั่น
เอามากล้วยไปกระเลี้ยง
ข้อยสิพาทุกคนหั้นไปต้อนลิง เอาหมากกล้วยไปต้อนลิงพร้อม เพราะว่า
โซ่ดูหมากกล้วยเอาตัวมันเห็นสุกๆนะ
นี่ หมักลิงก็ตาอีต้นมาเลยนะเอ้ยยามนี้แล้วมันหิว
โอ้มันหิว
ไปนำกัน
กับมันดอกไอ้เถอะ
เอาถือไผ่เด้อ สบายดี สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อสบายดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวเราหมดสุผู้สุคนมื้อนี้มื้อนี้หลานมายามพี่น้อง <laughs> หลานมายามเพิ่นบ่ได้มาสองทิศแล้ว พอดีเพิ่นบ่ได้มาสองทิศแล้วแล้วก็ เพิ่นหากะมายามอีกหลานชาย ก็เลยว่า สิเอาของฝากไปให้หลานก่อน หาแนวมาตัวเนาะ เราสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเราจะตัดของฝากให้หลาน บ่แม่นของฝากแหละ แบบว่า สิเอา <laughs> เอาก็คือของฝากของต้อนหั้นแหละอิหยังประมาณนี้ เราสิมาตัดเนาะทุกคน ก็คือหลานมาแล้วก็พอดีหมากกล้วยก็สุกเลยทุกคน พอแล้วก็หมากกล้วยนี่สุกแล้วคุณ เราว่าเราอยากไปอั่น ไปให้ลิงกับปานนั้นพี่น้อง อยากไปลิงอยู่ดงเมืองหากบ่มีหมู่ไป ถ้าคลิปนี้ฮอดหนึ่งหมื่นไลค์เออบ่แม่นหนึ่งหมื่น หนึ่งพันไลค์ก็สิอั่น สิอั่นซื้อหมากกล้วยไปฝากลิงพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอาไปตัดนะไหม
ข้อยอยากไปอยู่บ่มีหมู่อันนั้น
มาสิจับกล่องค่ะ ตัดเลย
มาจ้ะพี่น้องข้อยสิตัดไปให้หลาน มันสุกแล้วเด้ นี่ทุกคน มันก็ใหญ่อยู่ได้นะมันก็เริ่มสุกแล้ว อย่าบอกได้ตัดแล้วบ่เอานี่ลงอีกเลย
เอาไปให้งัวกินบ่
มันบ่กินเนาะ เพราะแล้วเราอยากไปอั่นเอาอันน่ะไปอันน่ะให้ลิงบ่กล้าไป ผู้เดียวหาหมู่ไป
ตะกะเอ้ยปลูกให้เอ้ยชาต้นนั่นค่ะ ต้นดอกไม้สีเหลืองนะ
ไป พี่น้อง
ปลูกเฮียงกับกกอัน
คันคลิปนี้ของข้อยหั้นฮอดอันหนึ่งพันไลค์นะข้อยสิอั่น
เอามากล้วยไปกระเลี้ยง
ข้อยสิพาทุกคนหั้นไปต้อนลิง เอาหมากกล้วยไปต้อนลิงพร้อม เพราะว่า
โซ่ดูหมากกล้วยเอาตัวมันเห็นสุกๆนะ
นี่ หมักลิงก็ตาอีต้นมาเลยนะเอ้ยยามนี้แล้วมันหิว
โอ้มันหิว ไปเบิ่งหมากม่วงวันนี้ไปเอาหมากม่วง
<laughs> พี่น้องเพิ่นมานะเพิ่นอิหยังเพิ่นก็อยากได้
ป้าหย่อนบังหนอดนะเอ้ยบ่อยู่น้อยป่งผักเนาะ <laughs> กันเอ้ยอยู่เลยเกี้ยง เบิ่ง เบิ่งเครื่องปลูกของผังเพิ่น
มาทางพี่
อ้าดอกอันนี้ดอกอะไรตะก้า
ลิงเฮงเด้อเขาว่าดอก
ตะกร้าใช่ยานางเออดิ
นี่มันตาย
ฮะ
ได้ยังเบาเดียว
เออ
มาแต่เขียว เอาจักหน่อย
ช่องซ้ำหน่วย
เอาตั้งดีๆนี่เพราะว่ากล่องอันเดียวอันเดียวเดียว พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้มาแล้วก็ หมักม่วงก็อยากได้
ขอหมักม่วง เอาหมากใหญ่ๆได้
เอาเอาตัวอยู่ในในนี่ บ่แม่นเอาตัวอยู่ในใน เอาสั่นเอาตัวเอาตัวใดเลย
ตัวใดก็ได้เอาเอาตัวใดให้ก็เอา
เอาแล้วเนาะ
ว่าเอาหมากอันโปลิโอมา
ก็เลือกเอา นี่แบบเจ้านะคอยต้องเอาหน่วยนี้ให้ <laughs> พี่น้องคอยต้องเอาหน่วยนี้ให้เอาหน่วยใดเลย
โปลิโอ ไปเอาหน่วยได้ก็เอาได้ได้ตัวอยู่ในนี่นี่นี่หน่วยใหญ่
บ่เอาอยู่นอกมันจึงอันนั้น เอาบ่หน่วย
<laughs> เอา
พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้
สมอยู่ว่าอะไร
โอ้ยบักม่วงหวานได้
เออหมูหวานแล้วบ่อยากได้อีตัวสม
มันมัน
มาพอเลยหมากเดียวนี่จ้ะ
หน่วยเดียว เอาอีกเอาอีกหน่วยหนึ่งซะก็สิเอา
มันหวานมันมันนะวะ
เอาหน่วยนี้ซะเนาะ
อืม
เบิ่งพี่น้องมาอีหยังก็อยากได้ ไปบัดนี้ไปเอาอีกอันหนึ่งมีแนวสิให้อีกอันหนึ่ง
อีหยังล่ะ
นะครับตามมา
ว้าตัว
พี่น้องข่อยมีแนวอีกสิให้อันหนึ่ง
มือกล้อง ตะกร้าคือผ่านตาเห็นต้นแป้งนัวเจ้าอยู่นี่ซะ
โอ้ มันบ่อันนั้น
แซ่บแต่แท้ลวกกินนะ ต้นแป้งนัวนะ อืม
แซ่บมันบ่ปลูกเจ้าทำ
บ่ได้โหดมา
ข่อยมีอีกข่อยมีอีกอันหนึ่งที่ให้หลานข่อยพี่น้อง มาเบิ่งพี่
หมักหุงสุก
<laughs> พอดีเพิ่นมากอ่ะ
อืม
อ่า หากต้องไปผ่าครึ่งได้
อืม
หรือว่าสิเอาหน่วยน้อยบ่หน่วยน้อยมันก็สุกได้
เอาหน่วยน้อย
ปิ่นมาทางนี้
ใช่หน่วยน้อย
เอาเอาหน่วยเดียวมันสุกสุกพอกินแล้ว
เออเออเออ เออ
หน่วยใหญ่ว่าให้ได้ หรือว่าหน่วยนี้ก็หรือว่าสิเอาหน่วยนี้เพิ่ม
มันเหิมแหละ
มันเหิมมันบ่แซ่บอันว่า นี่นี่มันสุกเลย
อืมเอาตัวนี้แหละ
พี่น้องเอาให้หลาน เห็นอยู่บ่
หน่วยใหญ่แล้วนะว่าเอาไว้กินเอง
ของฝากให้เพิ่น <laughs> บ่หน่วยใหญ่เฮาก็เฮาก็สิผ่ากินกับอันนั้นพร้อมเด้
อืมหมักบวบแล้วนะแท้
กับเอื้อย อีกอยู่ไปมาทางหลังพี่ เจ้าจับดีๆนี่กลัวเจ้ากัดมันแอ มาพี่น้องหมักเขือได้เลยบ่
ได้แล้ว
หมักเขือแห้บ่บ่
อืม หน่อไม้บ่ออกเนาะตะกะ
ออกหน่อยกัน
<laughs>
บ่พี่น้องเอ้ยมาเลย
เออลูกอีดำบ่แค่นี้ฮะ โอ้ยอีต้นเด้
มันมันเป็นอันนั้นไก่อะไรมัน
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
มันตายเพราะ
ยังจักโตกะลูกอีนี่ฮะก้า
ไม่พูดแล้วมันยังสี่หาโต้เลยมันพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ อืม คักอะไรคุณ เฮ้ยยอดหนึ่ง พี่พี่พี่มาเอาทางนี้อีกคุณ ไป
เหม็นปลาแดกนำตัวเอง
ก็คักอยู่ได้นี่
หักเลย
อ่า ยอดบักใหญ่หนึ่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ขุดก็ได้ อันนี้ได้ทางน่ะคุณ
ใช่
นี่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  นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอืม มันออกคักอะไรคุณ
ได้น้ำหดมันให้ออกแล้วกัน
บ่เอาตัวนี้มันอยู่ในกระตอ อ่าคักอะไรพี่น้อง ยังให้เบิ่งดูคุณ <laughs> น่ะยามบักใหญ่นะ
ทบทบทบ
ตัวนั้นบ่เอาบ่
เอาจ้ะ
อันนี้อ่าคักอะไรตัวนี้
เอ้า
อืม สับไวโพด
พอดีแล้วแข็งแข็ง
เบิ่ง อืม
เอ้าเสียมรุด
ตัวนี้ได้ชนิดนี้อ่า ตัวนี้มันยังอ่อนนี่บ่
อืมกัดมันกัด ได้น้ำหดมันแห้งแล้ว อ้าแมงเลยตะกะ
ไปลงไปก่อนหลุม
มันไปเอาก็ได้ฮะ
พูดแล้ว เอาเสียมเกาะมันมันถึงอยู่ดอก พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้ดูนะ มาแล้วก็อีหยังเพิ่นก็สิเอาสิเอาหมด
อืมหมักถั่วแห่กระดอกเนาะ
ว่ามักทำไมบักหลายเนี่ยบ่มีผู้กิน
ไม่ใช่
มีแต่ผู้เป็นกระเพาะ
เออมันเพิ่น
<laughs> พี่น้องข้อยปลูกมันข้อย นี่ก็ก็ตัวไอพิมพ์ตัด <laughs> ก็น่ะเจ้าก็มีแหนงคุณ ผู้ มันก็เคี้ยวอยู่
ย้ำที่ลึกถึงผา
พอตัว อ่าคุณคุณคุณ ขอเบิ่งดูนี่
โอ้นี่
อันนี้กระแหนงแค่นี้เลย
โอ้ยแมงในน้อง
อืมจะมีหยังวะน้อง
เป็นนี่
น้ำไม้ยำจะสิเอาส่ำใด พี่ตัวนี้ พอติ่งลำๆเลยนี่ เอาเลยคุณ
อ่าตัวเทิงนี่สิเอาได้ละ
เสียมเกาะเนาะ ก็มีตัวใหญ่อยู่
มันหยาบไปตะกาหน่อไม้ค่ะ
เฮ้ยหน่อไม้อ่อนหน่อไม้ พี่น้องตัดคือเป็นเครือซื่อๆใดแต่ว่า แต่ว่าอันข้อยสิให้หวีหนึ่ง เพราะว่าอัน เขาปันกันเด้ พอเท่ได้เฮาน่ะ เลือกเอาเลยเด้อสิเอาหวีใดก็ได้
โอ้ยมีได้จะเอา
หน่วยนี้มันสุกเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปให้กะเพราหวีหนึ่ง ปลาแดกกะตวงปลาแดกกะสิเอาอีกแม่นบ่ อืมพี่น้องปลาแดกก็เอา
ตะกาเอ้ยใครเป็นบ่ได้ เขียวได้ที่ไทยได้เขียว
บ่ฮู้แหละ จะมาสิพายให้
หอมอะไร กินกับตำบักหุ่ง
เบิ่งข้อยสิอ่านเด้อ ให้วีหนึ่งอ้านี่นะพี่น้องนี่มื้อนี้หมักกล้วยหมักกล้วยฝาแฝดนี่นะนี่
โอ้ยตะกาเอ้ยเป็นนอนเลยค่ะ
ให้วีหนึ่ง กะเพราวีหนึ่ง ข่อยวีหนึ่ง และก็วีนี่ก็อ่านั่นอีกซุมข่อยซุมข่อยสามสี่คน เพิ่นให้ได้หมักม่วงพี่น้อง
เอาไปเลยไปกิน
หมักหุ่งข่อยก็ให้หน่วยน้อยเด้บ่ได้ให้หน่วยใหญ่ หมักเขือเด้ซะ
น่ะเอ้ยได้ไปไปกินผมตะกากินเหนียวบอกเอาดอก เอ้ยได้ไปกิน
เอาโลด ทุ่งหมักเขือดิ
เอามาถุงมะเขือ เอากระตากใครไม่ได้
มาพี่สิขาย นี่พี่น้องมะเขือก็ได้ได้ถุงหนึ่ง พี่น้องบ่ได้ก็สิเอา
อะไรฝีมือตัวเองจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองตอนให้อันทุกคนเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อกะไปอันไปหา เฮ็ดตอนกับเอื้อยกับอ้ายเด้แล้วก็เฮ็ดปลาแดก อืมปลาแดกปลาแดกกะปูพี่น้องกะปูแล้วก็ปลาแดกปลาซิว
ล้นเลยค่ะ
อืมตวงคักอะลิ
ตำ
ตำแซ่บบ่แม่นตำเฮ็ดแจ่ว
แจ่วม่วงเนาะ
แจ่วปลาแดกแจ่วบังม่วงนี่แซ่บอืม
เอามาเอามา
อืม
หายเอา
อ้าแต่คันเว้าอะไรเนาะ
นี่ใส่เห็ดก่อนเลย
หึ
ใส่เห็ดก่อน ได้กินอยู่บ่
เห็ดละโงกมีบ่นี่
จ้ะคือว่าเอ้ยเอาใส่
พี่น้องปลาแดกรวมอันนี้มีกะปูมีเห็ดละโงกแล้วก็
เบิ่งน้ำมันนี่เบิ่งน้ำมันนี่
มันตวงได้พี่น้อง ต้องขออภัยเด้อสำหรับไผบ่อันบ่กินปลาแดก แต่ว่าเรามักปลาแดกได้เราน่ะ คนลาวน่ะคันบ่นั่น ต้องข้าวเหนียวกับปลาแดกโลด
มันก็แจ่บางม่วงกิน
อืมเอาเอาเมื่อก็เจียงหมองกินเชอะ หลานก็ยังบ่ทันตื่นพี่น้องเอ้ย
พอละมันเปื่อยหมดแล้วตอนเฮ็ดอะไร
อืมตวงอะไรคุณเลย
หายางมาเอื้อนไหม
แบบเนี้ยอืมคุยอืมตัวพิลึกอะไร พอแล้วก็อยากในทางมื้อน่ะกินเลย อย่าให้มันเหี่ยเลยเด้อมันเหม็นแมงวันสิตอม ทุกคน ทุกคน ทุกคนตอนนี้ข้อยก็ได้เกียมเครื่องกับเอื้อยแล้วแล้วโอ้ผมผมยุ่งเลยหน่อไม้ก็ได้หลายเติบได้พอแกง เตรียมเครื่องให้เพิ่น <laughs> เพิ่นสิเมือสะหวันนะเขตพี่น้องบ่แม่นเพิ่นสิเมืออั่นนครไกรสอน เพิ่นสิเมือก็เลยว่าเตรียมอันนั้นให้เนาะ โดนๆเพิ่นมายามเทื่อหนึ่งก็เลยว่าเตรียมให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง <laughs> พู้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันนั้นใดขนาดหน่อไม้ก็ยังเอาปลาแดกพร้อมเพิ่นเอานะ <laughs>
เอาหมดทุกอย่างทุกอย่าง
ก็คือมาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปอย่าลืมพี่น้อง คือที่กาเว้าหั้นแหละฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กาแหน่เด้อถ้าหากว่าคลิปคลิปนี้ของกานั้นได้ หนึ่งพัน ไลค์เนาะทุกคน หนึ่งพัน ไลค์ กานั่นจะเอาอาหารไปให้ลิงน้อยเนาะก็คือเป็นหมากกล้วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ากาสัญญากับทุกคนเนาะถ้าคลิปคลิปนี้ของกาฮอด หนึ่งพัน ไลค์กาจะ เอาหมากกล้วยหาไปให้ลิงน้อยเนาะอ่าไปให้ลิงน้อยผู้น่าสงสารหลายๆพี่น้องเอ้ยแบบช่วงนี้เป็นแบบ ช่วงที่บ่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวปานใดแต่อีต้นใดไผไปก็แบบ ลิงน้อยแล่นออกมารับเนาะ ข้อยก็อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ยบางทีก็ สิได้ไปถ้าไปมื้อใดข้อยสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อแต่ขอนำทุกคนให้มันฮอด หนึ่งพัน ไลค์เด้อทุกคนบ๊ายบายขอบใจหลายๆ